อ๋อมึงคว่าแปดเราเลย่เดี๋ยวนี้ิย่ามันได้สิแล้วมันยับมาหายนี่สิกิดยั่ว่าจะมาอย่างี้กคิดเอิ่นเอนกูไปน้องขอานจังไหนอย่เบเ่รป่าไม่จะก็ว่าสิาเวเยเียตวเดวเดียตวเดียววอย่งเียมบ tôi mà đây là cái đồ bao bát ấy phô nha zip bài và tôi lần nữa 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 tôi mà. <laughs> <laughs>